สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn นะคะ นี่ก็กำลังจะเข้าสู่เดือนกรกฎาคมของปีนี้แล้ว เผลอแป๊บเดียวปี 2564 ก็กำลังจะเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังกันแล้วนะคะ ช่วงครึ่งปีแรกที่ผ่านมาเป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลายคนอาจจะเจอกับเรื่องราวที่มันหนักหนาสาหัสสากรรจนแทบจะเอาตัวไม่รอดกันเลยทีเดียว แต่คุณก็สามารถที่จะผ่านมันมาได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในช่วงครึ่งปีหลังดวงชะตาของคุณจะเป็นอย่างไรนะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงชะตาช่วงครึ่งปีหลังตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมปี 2564 ของชาวราศีพฤษภนะคะ ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ซึ่งการทำนายดวงชะตาจะเป็นการทำนายแบบดวงแบบโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าจะเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ก็อย่าไปซีเรียสนะคะ ให้คุณรับเอาสิ่งดีๆ เรื่องดีๆกลับไป ส่วนเรื่องที่ไม่ดีก็ไม่ต้องไปคิดมาก อย่าเก็บเอาไปคิดเอาไปกังวล ให้เรานำคำแนะนำเอาไปปรับใช้เป็นแนวทางนำไปปฏิบัติแก้ไขแล้วก็ป้องกันจะได้เตรียมตัวรับมือได้ทันจะดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาสับไพ่ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะจะเป็นควีนถือดาบนะคะ ใบที่2 6ไม้เท้า ใบที่3นะคะ อัศวินถือดาบ ใบที่4 3เหรียญ ใบที่5 The Devil ใบที่6นะคะ The Sun ใบที่7 2ดาบ ใบที่8จะเป็น The Hermit เป็น Temperance นะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย The Magician พลังงานค่อนข้างดี ค่อนข้างโดดเด่นนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภ จากการเปิดไพ่ของชาวราศีพฤษภนะคะ พลังงานดีมากๆนะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานและการเงิน ชาวราศีพฤษภจะได้รับความสำเร็จต่างๆ ในสิ่งที่ตัวคุณพยายามทำมันมาตลอดนะคะ ความสำเร็จความสมหวังได้บังเกิดขึ้นแล้วนะ เป็นช่วงครึ่งปีหลังที่ตัวคุณจะหายเหนื่อย แล้วก็หายใจได้คล่องขึ้นนะคะ ในช่วงครึ่งปีแรกชาวราศีพฤษภอาจจะต้องเจอกับความยากลำบากในการทำมาหากินต่างๆนะ แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังนะคะ คุณจะมีช่องทางในการทำงาน ช่องทางในการหาเงินมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสต่างๆนะคะ จะถูกหยิบยื่นเข้ามา ขอให้คุณรีบคว้ามันเอาไว้นะคะ แล้วทำโอกาสนั้นให้ดีที่สุดนะ ให้สุดความสามารถที่คุณมีนะคะ แล้วความสำเร็จความก้าวหน้าต่างๆ มันก็จะวิ่งมาหาตัวคุณเองนะ เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะได้รับข่าวดีอีกด้วยนะคะ ได้เจอปาฏิหาริย์ดีๆ ที่จะนำมาสู่โชคลาภนะคะ และก็เงินทอง เป็นช่วงที่ชีวิตจะพลิกผันนะ จากร้ายกลายเป็นดีนะคะ เหมือนชีวิตฟ้าหลังฝนนะคะ ที่มันย่อมสดใสเสมอ ดังนั้นนะคะ ขอให้ชาวราศีพฤษภอย่าได้ท้อแท้ที่จะกระทำสิ่งต่างๆ ขอให้คุณมีความมานะ มีความพยายามต่อไปนะคะ แล้วความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับตัวคุณอย่างแน่นอนนะ มาที่เรื่องการงานของชาวราศีพฤษภนะคะ คุณได้ไพ่ The Magician นะคะ ไพ่คนเก่ง คนฉลาด มีความคิดสร้างสรรค์ ทำสิ่งใดก็จะประสบความสำเร็จในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ คุณจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานมากๆนะ คุณจะมีความคิดที่โดดเด่นสร้างสรรค์ สมองค่อนข้างโลดแล่นนะคะ คิดอยากจะทำนั่นทำนี่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ มีโอกาสได้ทำงานใหม่ๆ หน้าที่ใหม่ๆ ซึ่งงานที่คุณได้รับมอบหมายที่คุณได้ทำ มันจะทำให้คุณเก่งขึ้นนะคะ มีการเพิ่มศักยภาพในการทำงานมากขึ้นส่วนปัญหาในการทำงานต่างๆ มันก็มีบ้างประปรายนะ แต่คุณก็สามารถที่จะจัดการได้เป็นอย่างดีนะคะ อีกทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ก็คอยช่วยเหลือ คอยสนับสนุน แล้วก็รักเมตตาคุณเป็นอย่างดีเลยนะคะ มีโอกาสที่จะได้เจอหัวหน้าที่ดีด้วยนะ หรือถ้าใครเป็นหัวหน้าคนก็มีโอกาสได้เจอลูกน้องที่ดี เป็นช่วงที่การทำงานต่างๆ จะราบรื่นมากๆนะคะ มีโอกาสได้ทำงานโปรเจกต์ใหญ่ๆนะ มีหน้าที่ความรับผิดชอบที่สูงขึ้น นั่นก็หมายความว่าคุณก็มีโอกาสที่จะก้าวหน้าในหน้าที่การงานของคุณอีกด้วยนะคะ มีโอกาสได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่งนะ ได้เพิ่มเงินเดือน คุณเป็นคนเก่ง มีแต่คนต้องการคุณนะคะ อีกทั้งชาวราศีพฤษภก็จะโดดเด่นในเรื่องของการพูดการจานะ พูดแล้วมีคนนับถือนะคะ เหมาะกับงานที่เกี่ยวกับการขายนะคะ อาชีพเซลล์ งานประชาสัมพันธ์ ครีเอทีฟ งานออกแบบต่างๆ รวมทั้งสื่อออนไลน์ด้วยนะคะ ใครที่ทำงานเหล่านี้ในช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยจะค่อนข้างโดดเด่นมากๆนะ ส่วนชาวราศีพฤษภนะคะที่ตกงานอยู่กำลังหางานทำนะในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ ถ้าใครตกงานมานานนะไม่ได้ทำงานสักทีนะคะ สมัครที่ไหนก็ไม่มีใครรับสักทีรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังนะคะ ก็ในช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ มีข่าวดีนะ คุณจะได้รับพิจารณาเข้าทำงานเร็วๆนี้นะคะ สบายใจได้นะ ชาวราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ มาที่การเงินสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ การเงินของคุณมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ แม้ที่ผ่านมาการเงินอาจจะติดๆขัดๆนะ เงินไม่พอใช้ชักหน้าไม่ถึงหลังนะคะ หมุนเงินกันแบบ หัวหมุนกันเลยทีเดียวนะ แต่ช่วงครึ่งปีหลังนี้นะคะ จะค่อยๆดีขึ้นนะ จะมีรายได้เข้ามาหลากหลายช่องทางมากขึ้น หายใจได้คล่องขึ้นนะคะ สิ่งที่คุณได้ลงทุนลงแรงเอาไว้นะ ก็จะ มีเงินเข้ามาเยอะมากขึ้นนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะมีเงินสะพัดมากๆนะ หยิบจับอะไรจะทำอะไรก็จะเกิดรายได้ มีเงินเข้ามารัวๆกันเลยนะ ใครที่เสียเงินไปกับเหตุผลใดๆก็ตามนะคะ ก็มีโอกาสได้เงินคืนนะ แต่ก็ต้องระวังการถูกหลอกถูกโกงด้วยนะคะ ใครที่ อาจจะมีบางคนมาชักชวนให้ลงทุน อันนี้คุณต้องคิดให้ดีๆ แล้วก็ศึกษาดีๆ อย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ดูแลเงินของเราให้ดีนะ ส่วนในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงรางวัลในช่วงครึ่งปีหลังของชาวราศีพฤษภมีโอกาสที่จะสมหวังสูงอยู่นะคะ มีโชคลาภเข้ามาแบบฟุกๆ มาแบบไม่คาดฝันด้วยนะ ไม่มากไม่น้อยก็พอทำให้คุณยิ้มได้นะคะ ยิ้มได้จนลืมความวุ่นวายต่างๆที่มันเคยเกิดขึ้นกันเลยทีเดียวนะ แต่โชคลาภจากการทำงานในช่วงครึ่งปีหลังโดดเด่นมากกว่านะคะ ยังไงซะการทำงานน่ะก็จะได้เงินเข้ามาชัวร์ๆมากกว่านะ ซื้อได้แต่อย่าซื้อเยอะนะคะ ซื้อพอหอมปากหอมคอก็พอนะคะ ตั้งใจทำงานจะดีกว่านะคะ มาที่เรื่องความรักนะคะสำหรับคนที่มีคู่รักมีแฟนหรือว่าแต่งงานแล้ว ความรักความสัมพันธ์ยังไปกันได้เรื่อยๆนะ แต่ก็ต้องระวังการทะเลาะหึงหวงกันบ้าง หรืออาจจะเกิดจากความไม่ไว้ใจกัน บางเรื่องก็ต้องปิดหูปิดตา อย่าเก็บเอาทุกเรื่องทุกรายละเอียดมาใส่ใจมากนักนะคะ เพราะอาจจะทำให้ปวดหัวแล้วก็อาจจะมานั่งทะเลาะกันเปล่าๆจริงๆแล้วความรักของคุณสองคนน่ะมั่นคงดีแล้วนะคะ อย่าให้ความหวาดระแวงมาสร้างปัญหากับความรักของคุณสองคน บางทีมันก็ไม่มีอะไรหรอกนะ แต่คุณก็ระแวงไปเองนะคะ ระแวงทิพย์ไปเรื่อยๆ แต่เมื่อเกิดเรื่องที่มันไม่เข้าใจกันหรือทะเลาะกันน่ะ ก็พยายามพูดคุยกันด้วยเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ พยายามพูดแต่สิ่งดีๆใส่กันจะดีกว่านะคะ ส่วนคนโสดนะคะ ชาวราศีพฤษภก็จะเป็นช่วงครึ่งปีหลังที่คนโสดค่อนข้างมีเสน่ห์พอตัวเลยนะ มีแต่คนให้ความสนใจนะคะ มีแต่คนขายขนมจีบนะ เข้ามาขายขนมจีบ เข้ามาคุย เข้ามาจีบ แต่คนโสดชาวราศีพฤษภยังรักอิสระนะ ยังหวงความเป็นโสดของตัวคุณอยู่นะคะ คุณก็มีความสุขดีนะกับความโสดของคุณ อยากจะทำอะไรก็ได้ทำนะคะ อยากไปไหนก็ได้ไป ไม่ต้องไปแคร์ใครนะ มีความสุขในแบบฉบับของตัวคุณ คนโสดก็ยังไม่พร้อมที่จะเปิดรับใครเข้ามาในชีวิตแบบจริงจังนะคะ มันก็มีแหละคนที่คุยอยู่ แต่คุณก็ไม่ได้จริงจังอะไรนะ ก็คุยกันแบบเป็นเพื่อนกันไปก่อนดีกว่า อันเนี้ยสบายใจกว่านะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ของชาวราศีพฤษภก็ให้ระวังเรื่องโรคที่เกี่ยวกับสมองหลอดเลือดความดันนะคะ เส้นเลือดในสมองก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ พยายามอย่าเครียดหรือว่าคิดอะไรที่มันมากเกินไปนะ เวลามีปัญหาอะไรก็พยายามอย่าเก็บไว้คนเดียวนะคะ ควรจะบอกเล่าให้ครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดได้รับรู้บ้างนะ เพื่อหาทางแก้ไขหาทางออกร่วมกันนะคะ หรือถ้าเครียดมากๆก็หาเวลาดูหนังฟังเพลงปลูกต้นไม้นะคะ อยู่กับหมาอยู่กับแมวนะ ทำกิจกรรมผ่อนคลายสมองบ้างก็จะดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการทำบุญเสริมดวงสำหรับชาวราศีพฤษภในช่วงครึ่งปีหลังนี้ก็จะให้เน้นไปที่การทำบุญกับสัตว์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการไถ่ชีวิตสัตว์นะคะ ไถ่ชีวิตโคกระบือนะ บริจาคอาหารช่วยเหลือสัตว์ผู้ยากไร้ ให้อาหารสัตว์จรจัดก็ได้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังปี 2564 นะ ไม่ว่าคำทำนายจะดีหรือจะร้ายนะคะ ชาวราศีพฤษภคุณต้องผ่านมันไปให้ได้นะ ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภต่อสู้กับปัญหาและก็อุปสรรคต่างๆ ในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้นะคะ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะ เราต้องรอดไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ